น้องปองปายสุภูสุคนเนาะค่ะเนาะ น้องฟ้า น้องนุ้ยสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ น้องนุ้ยเพิ่นแต่งตัว เรียบร้อยแล้วพี่น้องพากันไปโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะพายกระเป๋าจากคุณนาย คุณนายน้อย วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไปลงไปรอแม่ วันศุกร์แล้วจะหยุด เรียนแล้วพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วนะจ๊ะ นี่เป็นใส่สุดพละพี่น้องปองปาย มื้อนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ นะคะ เอากุญแจมาให้แม่หน่อย
ไหน กุญแจอยู่ไหน
ข้างในบอกเบิ่ง ไม่ว่างไว้กุญแจแม่ เห็นแล้วบอก แม่ไปทาข้างล่างเนอะ ไปเฝ้าใส่ลงมา พี่น้องเอ้ยสายแล้ว7 โมงตอนนี้7:30นะพี่น้อง เร็วเด้อเวลาสมือนี่ คือจังสิบ่สายแต่ว่าเวลา ไปแล้วไปเร็ว คือจังทรงยามยังเช้าอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเวลาน่ะหมุนไปแล้วพี่น้อง7:30แล้ว นะคะ ส่งเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนก่อนพี่น้องป้องปาย ยามมื้อเช้า มายืนรอเอ้ยให้เอ้ยอ่ะเช็ดเช็ดหนูเช็ดก็ได้อ่ะ เช็ดเลย <coughs> สาวเดือนก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องปองปายอ่ะเช็ดข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เช็ดอีกแน่ เช็ดอีกแน่เออ เช็ดเบาะคนนั่งคนขับพุ่นนะ เช็ดเบาะคนขับพุ่นลูก เช็ดเบาะคนขับพุ่นเออ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาเช็ดท้ายมัน นั่นแหละมา บรรยากาศคือยังบ่สายแต่สายแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยแดดบ่ออกก็คือทรงเศร้าเนาะพี่น้อง ตะกี้แดดออกแล้วสายวันนี้แดดทรงบ่ออกแล้วเศร้าพี่น้องเอ้ย นะคะไปสาวเดือนที่ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคนค่ะพบพ่อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ นุ้ยสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
ฟ้าลงมาแม่ มาสวัสดีท่านผู้ชมนะนี่ สวัสดีท่านผู้ชมอะ เอาเสื้อเข้าใน พอดีป่ะคะกางเกงนะลูก ฮะ เออ พอดีละ เร่งรีบ ปัดในเรื่องกระเป๋านะลูก มาแม่ปัดกระเป๋าให้ละ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแม่สิไปแล้ว
สวัสดีจ้า
เฮ็ดดีๆ
เห็นแล้ว
เอาออกมาทำไมรถมอไซค์
เออหน่อยออกมาแล้ว
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ไปเบาะไปตกตะลุก ยามมื้อเช้าสิเป็นแบบนี้ซุมื้อพี่น้องป้องปายนะคะ เอาวันนี้ลาพี่ละน้องไปนะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ